อ่ะเดี๋ยวมีเรื่องแตกตื่นกันนิดนึงค่ะวันก่อนเรานำเสนอว่าเอ้ยมีศพคนตายลอยอยู่เกยหาดถูกไหมพอไปดูกลายเป็นตุ๊กตายาง
ครับ โอ้ อ้าว
ไม่รู้ของใครทิ้งไว้เออใช้เสร็จแล้วเทน้องเหรอหรือยังไงรอบนี้ตกใจมากแม่ชีโดนฆ่าหมกป่าค่ะมีคนไปเจอด้วยค่ะ
อืม
คุณกรี๊ดสิ
โอ้เจ้าหน้าที่ต้องมาครับ
กรี๊ดสิ
มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
อ้าวเดี๋ยวนะ
อุ๊ย อือ
ท่อนแขนนี่ดูแปลกๆเนาะ
เออ
ด้วยความที่เมื่อกี้เราก็เกริ่นขนาดนั้นแล้วอะเนาะ <laughs> คนก็น่าจะเดาทางเราออกแล้วล่ะ
เออ อุ๊ย
เป็นหุ่นคุณต่วย
หุ่นใครครับเนี่ย
หุ่นแม่ชีอะแม่ชีไหนก็ไม่รู้แล้วมาจากไหนก็ไม่รู้
แล้ว แล้วมาทิ้งอยู่ตรงเนี่ย ศาล ศาลร้างเนี่ย หรือ ในนี่ศาลร้างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ
นั่นน่ะสิคะคุณต่วยเออล้างไม่ล้างนี่ต้องดูว่ามีผ้าสามสีไหมมีของแก้บนหรือเปล่ามีธูปไหมอะไรไงอ่ะเราไปถามคนนี้ดีกว่าดาบตำรวจณัฐฐาชัยวรรณาผบ.หมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.นิคมพัฒนาค่ะไปตรวจสอบแล้วนะคะหลังจากมีคนแจ้งว่าแม่ชีถูกฆ่าหมกศพตายอยู่ข้างทาง
เออ ครับ อืม
ฆ่าอำพรางหรือเปล่า <laughs> พอไปดู ตุ๊กตา
อ๋อ
เท่าคนจริงเลยนะขนาดอ่ะ
ครับผม
อืมเหมือนของแก้บนมากกว่าคุณต่วย
อืม
เดี๋ยวก่อนใครเอาแม่ชีมาแก้บนก่อน
นะ
<laughs> หุ่นขี้ผึ้งจำลองเขาว่า
อืม
นะคะแต่ว่ามันดูพังแล้วนะคอแตกแขนหลุดแล้วนะคะตำรวจบอกนาทีแรกที่เข้าไปก็แอบตกใจอยู่เหมือนกันเพราะสภาพคุณขาเหมือนมากๆอ่ะได้รับแจ้งยังไงคะตำรวจ
ก็ได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งครับว่า
ครับ
มีเหตุคนนอนตายข้างศาล
อืม
ครับข้างศาลที่ซอยแปดครับ
ครับผม
บริเวณเขา ขึ้นเขาครับ
ครับผม
ผมก็เลยไปตรวจสอบครับพอไปตรวจสอบผมก็เห็น เหมือนคนตายนอนคุดคู้สีขาวผมก็ตกใจเหมือนกัน
อืม ครับผม <chuckles>
ครับผมก็ตกใจเหมือนกันอ้าวแล้วตายแน่ๆคิดว่าเป็นคนตายแน่ๆทำไม เห็นแขนวางอีกสองแขน
อ๋อ
ครับผมมองเอ๊ะถ้ามันตายแล้วทำไมมันไม่บวม
ครับ ครับผม
ไม่ขึ้นอืดไม่อะไรเงี้ยครับ
อา อืม
ผมมองมองดูอีกทีอ้าว จับไปจับมาก็กลายเป็นตุ๊กตาครับ
อ๋อ
ก็ยังดีที่เป็นแค่ตุ๊กตาแต่ทางนี้เปลี่ยวมาก
ครับ
คุณตัวลองนึกภาพนะขับรถกลางคืนอย่างเงี้ย
อืม
ไฟเฟยก็ไม่มีมีศาลอยู่
เออ
แล้วก็มีเหมือนแม่ชีขาวๆก้มอยู่อย่างเงี้ย
นะ
ทุกคนก็หลอนปะกลัวผีไหม
แล้วร่างเหมือนมากเลยนะ เหมือนปั้นหุ่นขี้ผึ้ง หรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือคนไม่รู้ก็นึกว่าเฮ้ยผีหลอกผีหลอนแล้วจริงๆเป็นตุ๊กตานะคะดูวิกเวิร์กก็มาเต็มเลย
เออ ครับ
อุ้ยตายแล้วใครกันเนี่ยอยากรู้จังเลยใครเอามาทิ้ง
เออ ทำไมไม่ไปทิ้งให้เป็นที่เป็นทาง เออ แหม่
เดี๋ยวให้อบต.มะขามคู่เขาตรวจสอบละกันแต่ตอนนี้เก็บทิ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผม ครับ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด subscribe ข่าวช่องแปด